ใครจะคิดว่าผู้หญิงที่ทั้งออฟฟิศหัวเราะเยาะจะกลายเป็นคนที่ทำให้ซีอีโอหนุ่มผู้เย่อหยิ่งคุกเข่าขอรักด้วยหัวใจแทบสลาย มุก หญิงสาววัย20 ต้นๆที่ใครๆต่างมองว่าเป็นเพียงสาวขี้เหร่ในแผนกเอกสารใส่แว่นหนาเสื้อเชิ้ตเก่าที่ดูไม่เข้ากับออฟฟิศสุดหรูแห่งนี้ แต่เธอไม่เคยสนใจคำซุบซิบเพราะสิ่งเดียวที่เธอต้องการ คือทำงานเก็บเงินเพื่อรักษาแม่ที่ป่วยอยู่บ้านต่างจังหวัด ในอีกด้านหนึ่ง ธีร์เธอหนุ่มรูปหล่อและเจ้าของบริษัทเทคโนโลยีชื่อดังกำลังตกอยู่ในปัญหาที่เขาไม่เคยคาดคิด สาวไฮโซชื่อดังที่พยายามตามตื้อและประกาศต่อหน้าสื่อว่าเป็นแฟนของเขา ธีร์เบื่อหน่ายกับการตกเป็นข่าวเท็จ จึงคิดหาทางหนีจากสถานการณ์นี้จนกระทั่งเลขาเสนอชื่อของมุกขึ้นมาในแผน แฟนกำมะลอ เธอไม่ต้องทำอะไรมากแค่แสดงตัวเป็นแฟนฉันในงานหมั้นปลอมๆสักคืนแล้ว ฉันจะให้เงินเดือนเท่าผู้จัดการ เสียงของธีร์เย็นชาแต่มุกกลับตอบรับด้วยเหตุผลเดียวเพื่อแม่ของเธอ ใครจะรู้ว่าข้อตกลงชั่วคราว ครั้งนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตของทั้งคู่หลังจากมุกตกลงรับข้อเสนอทุกอย่างเหมือนจะง่ายในตอนแรก แต่เมื่อเธอก้าวเท้าเข้าไปในคฤหาสน์ธีรดล โลกทั้งใบของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง บรรดาพนักงานในบ้านกระซิบกระซาบมองเธออย่างเหยียดหยาม นี่เหรอแฟนคุณธีร์ ดูยังไงก็ไม่คู่ควรเลยสักนิด แม้แต่เลขาคนสนิทของธีร์เองก็ยังไม่มั่นใจว่าเธอจะแสดงได้สมบทบาทหรือเปล่า แต่ธีร์กลับพูดเพียงสั้นๆด้วยเสียงเรียบ ไม่ต้องห่วง ฉันเลือกคนนี้เอง คำพูดนั้นทำให้มุกใจสั่นโดยไม่รู้ตัวทั้งที่ในหัวเธอบอกตัวเองตลอดว่า อย่าคิดมากนี่แค่สัญญาจ้าง คืนวันงานเลี้ยงหมั้นปลอมๆมาถึง มุกถูกช่างแต่งหน้ามืออาชีพจัดการแปลงโฉมตั้งแต่หัวจรดเท้า จากสาวผมยุ่งเสื้อเชิ้ตซีดๆกลายเป็นหญิงสาวในชุดราตรีสีเงินระยับผิวที่เคยหมองกลับดูสว่างใบหน้าเรียบง่ายกลายเป็นงดงามอ่อนหวานอย่างไม่น่าเชื่อ แม้แต่ธีร์เองที่เคยไม่เคยมองเธอนานเกิน3 วินาทียังถึงกับนิ่งไป เมื่อเห็นเธอเดินออกมาจากประตูห้องแต่งตัว มะมุกเหรอ เขาเผลอพูดเสียงเบาจนเลขาข้างๆต้องยิ้มขำ ไม่คิดว่าคุณจะตกใจขนาดนี้นะครับ มุกยิ้มเก้อเก้อก้มหน้าลงแต่ในใจกลับเต้นแรงราวจะทะลุอก เมื่อทั้งคู่ปรากฏตัวในงานทุกสายตาหันมามองทันที เสียงซุบซิบดังทั่วห้อง ใหญ่นี่ใครนะ ไม่ใช่คนในวงการแน่แต่สวยเกินคาดเลย ธีร์เดินเข้าไปจับมือมุกแน่นแล้วพูดเสียงดังพอให้ทุกคนได้ยิน เธอคือคนที่ผมเลือกเองไม่ต้องให้ใครมาวิจารณ์ คำพูดนั้นเหมือนคำประกาศกลางสงครามเงียบของสังคมคนรวยที่ทุกอย่างวัดกันด้วยหน้าตาและชื่อเสียง แต่มันกลับทำให้มุกรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาดเป็นครั้งแรกที่มีคน ปกป้อง เธอต่อหน้าผู้คน หลังงานเลี้ยงผ่านไปธีร์กลับกลายเป็นคนแปลกไป จากคนที่เย็นชากลายเป็นคนที่มองเธอบ่อยขึ้นพูดดีขึ้นและบางครั้งก็แอบยิ้ม วันหนึ่งเขาพาเธอไปกินข้าวเย็นในร้านเล็กๆเงียบๆฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่เวลาฉันอยู่กับเธอฉันรู้สึกว่าฉันไม่ต้องแสดงบทบาทอะไรเลย มุกหัวเราะเบาๆคุณก็ไม่ต้องแสดงค่ะเพราะฉันเองก็ไม่ได้เล่นบทอยู่เหมือนกัน บรรยากาศในร้านนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่สายตาทั้งคู่จะสบกันอย่างไม่ตั้งใจแต่กลับรู้สึกแน่นในอก ทว่าความสุขไม่เคยอยู่ได้นาน ข่าวลือเรื่องแฟนปลอมของธีร์เริ่มหลุดไปถึงสื่อ และสาวไฮโซที่เคยถูกเขาหลีกหนีก็กลับมาพร้อมหลักฐานมากมายที่จะทำลายทั้งชื่อเสียงและหัวใจของมุก ผู้หญิงแบบเธอไม่มีสิทธิ์แตะต้องเขาเข้าใจไหม เสียงของไฮโซดังลั่นหน้าบริษัทต่อหน้าพนักงานนับร้อย มุกยืนนิ่งน้ำตาคลอแต่ไม่พูดอะไร ทันใดนั้นธีร์เดินเข้ามา เธอพูดถูกเขาพูดเสียงเรียบก่อนจะหันไปมองมุกตรงๆแต่ตอนนี้เธอคือคนที่ฉันเลือกด้วยหัวใจไม่ใช่ด้วยสถานะ เสียงซุบซิบเงียบลงทั้งบริษัททุกคนตกตะลึง มุกกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่รู้สึกทั้งอายทั้งดีใจทั้งสับสน เพราะสิ่งที่เริ่มจากสัญญาจ้างตอนนี้ได้กลายเป็นความจริงของหัวใจที่ทั้งคู่ไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป ข่าวเรื่องซีอีโอหนุ่มยอมรับว่าคบกับสาวพนักงานธรรมดากลายเป็นกระแสทันทีในโลกออนไลน์ มีทั้งเสียงชื่นชมและเสียงดูถูก จริงเหรอหรือแค่โปรโมทบริษัท ผู้หญิงหน้าตาแบบนั้นจะคู่กับเขาได้ยังไง แต่ดูสายตาที่เขามองเธอสิมันไม่ใช่แค่แสดงแน่ๆในขณะที่โลกภายนอกกำลังวุ่นวายมุกกลับอยากจะหายไปมากกว่าจะเป็นจุดสนใจ เธอไม่อยากให้ธีร์ต้องเดือดร้อนเพราะเธอจึงยื่นใบลาออกพร้อมคำพูดสั้นๆฉันไม่อยากเป็นภาระของคุณค่ะ ธีร์นิ่งไปนานก่อนจะพูดเพียงคำเดียว ถ้าเธอออกฉันก็จะปิดบริษัทนี้ไปด้วย มุกมองหน้าเขาด้วยความตกใจ คุณพูดอะไรของคุณน่ะ ธีร์ยิ้มจางๆแล้วเดินเข้ามาใกล้ เธอไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าตั้งแต่วันที่เธอเข้ามาทุกวันของฉันมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป น้ำเสียงของเขาสั่นไม่ใช่เพราะโกรธแต่เพราะกลัวจะเสียเธอไปจริงๆฉันเคยมีทุกอย่างเงินรถบ้านชื่อเสียงแต่ไม่มีสักวันที่ฉันรู้สึกมีค่าขนาดวันที่เธอยิ้มให้ มุกน้ำตาไหลเธอไม่เคยคิดเลยว่าคนอย่างเขาจะพูดอะไรแบบนี้ แต่ความเป็นจริงก็ยังหนักแน่นอยู่ในใจ คุณธีร์เราอยู่กันคนละโลกนะคะโลกของคุณมันสูงเกินไป งั้นฉันจะลงมาอยู่ในโลกของเธอเอง คำตอบของธีร์ทำให้เธอชะงัก หลายวันต่อมาข่าวใหญ่ที่สุดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ธีร์ดลภัทร CEO บริษัทเทคประกาศลาออกจากตำแหน่งพร้อมเปิดตัวภรรยาในอนาคต ทั้งวงการสั่นสะเทือนไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะกล้าทำแบบนี้ แต่ในงานแถลงข่าวที่มีนักข่าวแน่นห้องธีร์กลับพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง ผมอาจเคยเป็นคนที่เลือกทุกอย่างด้วยเหตุผลแต่วันนี้ผมเลือกเธอด้วยหัวใจ จากนั้นเขาหันไปจับมือมุกที่ยืนตัวสั่นอยู่ข้างๆแล้วพูดต่อ เธอคือคนที่สอนให้ผมรู้ว่าความสวยไม่ใช่สิ่งที่ตาเห็นแต่มันคือสิ่งที่หัวใจรู้สึก เสียงปรบมือดังขึ้นทั่วทั้งห้องน้ำตาของมุกไหลไม่หยุดคราวนี้ไม่ใช่เพราะเสียใจแต่เพราะหัวใจมันล้นด้วยความสุข หลายเดือนผ่านไป ทั้งคู่ใช้ชีวิตเรียบง่ายในบ้านเล็กๆนอกเมืองที่ยังคงช่วยมุกเปิดร้านกาแฟเล็กๆที่เธอเคยฝันอยากมี ทุกเช้าเขาจะชงกาแฟให้เธอก่อนจะพูดประโยคเดิมทุกวัน กาแฟของวันนี้ยังไม่หอมเท่ารอยยิ้มของเธอเลย มุกหัวเราะเบาๆก่อนตอบ พูดแบบนี้ทุกวันระวังร้านจะขาดทุนเพราะคนชงหลงลูกค้าเองนะคะ ธีร์ยิ้มแล้วเอื้อมมือไปจับมือเธอแน่น ขาดทุนร้านไม่เป็นไรแต่อย่าขาดเธอไปจากชีวิตฉันก็พอ ภาพสุดท้ายคือแสงแดดยามเช้าส่องผ่านกระจกร้านกาแฟเล็กๆแห่งนั้นอบอุ่นด้วยเสียงหัวเราะ จากหญิงสาวธรรมดาที่เคยถูกหัวเราะเยาะ กลายเป็นคนสำคัญที่สุดของชายที่เคยมีทุกอย่างยกเว้นความรักที่แท้จริงเช้าวันหนึ่ง เสียงระฆังหน้าร้านกาแฟเล็กๆดังขึ้นเหมือนทุกวัน มุกกำลังจัดดอกไม้ใส่แจกันส่วนธีร์กำลังชงกาแฟให้ลูกค้า เด็กหญิงตัวน้อยวิ่งเข้ามาพร้อมกับเสียงหัวเราะใสๆแม่มุกพ่อธีร์หนูอยากกินโกโก้เย็น ธีร์ยิ้มแล้วลูบหัวลูกสาว ได้สิครับคนเก่งของพ่อ ภาพตรงหน้าช่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย จากหญิงสาวที่เคยถูกหัวเราะเยาะว่าขี้เหร่ วันนี้เธอกลายเป็นหัวใจของครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่นที่สุด ค่ำคืนนั้นหลังร้านปิด มุกเดินออกมานั่งมองดาวกับธีร์ คุณยังคิดถึงชีวิตเก่าไหมคะ เธอถามเบาๆธีร์หันมามองหน้าก่อนยิ้มบางๆชีวิตเก่าผมมีทุกอย่างยกเว้นความสุขแต่ชีวิตนี้ถึงจะเรียบง่ายแต่ผมมีทุกอย่างเพราะมีเธอ มุกหัวเราะทั้งน้ำตา ฉันก็เหมือนกันค่ะไม่เคยคิดเลยว่าความรักที่แท้จริงจะไม่ต้องสมบูรณ์แบบขนาดนั้นแค่คนสองคนเข้าใจกันพอ เสียงลมพัดผ่านเสียงจักจั่นร้องเบาๆธีร์จับมือมุกแน่นขึ้นแล้วพูดช้าๆผมดีใจนะที่วันนั้นผมเลือกเธอ มุกยิ้มแล้วพิงไหล่เขาเบาๆฉันก็ดีใจที่วันนั้นฉันไม่ได้หนีคุณไป กล้องค่อยๆแพนออกเห็นทั้งคู่มองดาวอยู่ข้างกัน แสงไฟจากร้านกาแฟส่องอุ่นๆอยู่ด้านหลัง เสียงบรรยายสุดท้ายดังขึ้น ความรักไม่ได้เริ่มจากความสวยงามที่ตาเห็น แต่มันเกิดจากหัวใจที่กล้ามองเห็นคุณค่าของกันและกัน ภาพตัดจบด้วยคำว่า บางครั้งความรักที่แท้จริงไม่ได้หรูหรา แต่อยู่ในรอยยิ้มเรียบง่ายที่เรามีให้กันทุกวัน